นักเรียนเห็นหน้าจอของมาสเตอร์นิกไหม โอเคทุกคนฟังนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนครับปุ่มคำสั่งบนแป้นพิมพ์นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วเรื่อง function key นะครับคำสั่งพิเศษบนแป้นพิมพ์ ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างที่มาสเตอร์บอกไปนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับก็คือมันเป็นปุ่มคำสั่งพิเศษครับ ที่ใช้งานบนแป้นพิมพ์ ครับ มาดูปุ่มแรกครับสีเขียว E S C หรือเราเรียกว่าปุ่ม Escape นะครับ ใช้สำหรับยกเลิกหรือหยุด การทำงานที่ค้างไว้นะครับตัวนี้ ต่อมา Get Access นะครับสีชมพูนะครับ เป็นปุ่มสำหรับสำหรับภาษาไทยและอังกฤษนะครับลูก ต่อมาปุ่มแท็บสีเหลืองเนี้ย สำหรับเลื่อนครับ cursor cursor ความหมายของมันคือตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่บอกการพิมพ์นะครับ ถ้าเรากดปุ่มแท็บตำแหน่งการพิมพ์ก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ต่อมาปุ่ม Cap Lock นะครับ Cap Lock เนี้ยมันเป็น ปุ่มที่ใช้สำหรับการยกภาษานะครับยกตัวอักษรเช่น สระโอตัวดอเด็กเนี่ยมันจะมีสระโออยู่ข้างบน เวลาที่เราจะใช้ตัวสระโอนะครับหรือใช้เป็นภาษาอังกฤษคือพิมพ์ใหญ่ เรากดปุ่ม Cap Lock มันก็จะเป็นการ โชว์ภาษาที่อยู่ด้านบนหรือตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเอง นะครับ ถ้านักเรียนกดปุ่ม Cap Lock ค้างไว้อะ ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนนะครับของแป้นพิมพ์ครับเช่นดอเด็กก็จะเป็นสระโอก็จะทำงานทันทีนะครับ จะใช้สำหรับปุ่มด้านบนอย่างเดียวเลย นะครับลูก ต่อมานักเรียนมาดูต่อมาดูต่อนะครับ มาดูต่อ นักเรียนมาดูต่อนะครับ ปุ่มชิป มีหน้าที่เหมือนกันก็คือเวลาที่เราจะใช้ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนหรือตัวพิมพ์ใหญ่นะครับมันจะทำงานร่วมกับตัวอักษรอื่นนะครับ เราก็จะกดตัวปุ่มชิปนั่นเองคือตัวสีน้ำเงินเนี่ย เช่นเวลาเราใช้สระโอให้เรากดชิปค้างไว้แล้วก็กดสระโอนั่นเองนะครับ แต่ มาสเตอร์น่าจะมีคำถามในใจ พวกเราน่าจะมีคำถามว่าทำไม Caps Lock กับ Shift หน้าที่มันเหมือนกัน แต่ทำไมมันอยู่คนละปุ่ม Caps Lock จะทำหน้าที่ใช้ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนอย่างเดียวเลย ตัวอักษรที่เป็นพิมพ์ใหญ่อย่างเดียวเลย พอกดตัวเนี้ยนะครับแป้นพิมพ์หรือสถานะไฟนะครับ ดวงที่สองมันจะขึ้นทันทีเลยนะครับ ลูกนะครับ ต่อมา spacebar เห็น spacebar ไหม spacebar ตัวนี้เป็นปุ่มคำสั่งที่เอาไว้สำหรับเว้นวรรคนะครับ เว้นวรรคนั่นเอง ต่อมาปุ่ม enter เห็นไหม enter สีเหลืองเนี้ยนะครับ เป็นการเลือกตอบตกลงหรือการทำงานอยู่นั่นเอง ต่อมาสีชมพู Control และ Alternate มักใช้ทำงานร่วมกับปุ่มอื่นนะครับ เช่น การกด Control C Control V นะครับ Control Control C เอาไว้สำหรับคัดลอก Control V เอาไว้วาง สีแดง สีแดงคือปุ่มตัวเลข เห็นไหมแถบตัวเลขนะครับ ต่อมาสีเหลืองแถบสีส้มเนี่ย สีเหลืองเนี่ยนะครับ เป็นปุ่มตัวลูกศรนะครับ ใช้บังคับทิศทาง Home และ End ใช้ทำอะไร เลื่อน cursor หรือเลื่อนตำแหน่งไปยังต้นท้ายบรรทัดนั่นเองนะครับ สีน้ำเงินไฟบอกสถานะนะครับอ่ะนี่คือคำสั่งเบื้องต้นนะครับ ของแป้นพิมพ์ปุ่มต่างๆนั่นเอง วันนี้มาสเตอร์มีงานที่พวกเราทำให้นักเรียนค้นหาคำสั่งต่างๆ บนแป้นพิมพ์ให้ถูกต้อง Escape คำสั่งคืออะไร เขียนให้มาสเตอร์หน่อยสิ Get Asset คำสั่งคืออะไร เขียนมาสเตอร์หน่อยคำตอบมันมีอยู่ในนี้นะครับ ให้นักเรียนลงมือทำลงในสมุดแล้วส่งในห้องส่งงานนะครับ